โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกลับสู่เฉิงเป่ย ยินดีต้อนรับอย่างยิ่ง กล่าวได้ว่าการกลับไปของชินเฟิงในครั้งนี้เขาได้รับผลประโยชน์มหาศาลมากกว่า สามสิบ ผู้ใช้พลังติดตามชินเฟิงกลับมาและในกลุ่มนี้มีถึง สี่ คนที่เป็นเลเวล F นอกจากนี้ยังมีคนธรรมดาอีกราวๆ หกร้อย คนที่ตัดสินใจติดตามชินเฟิงกลับไปยังสถานชุมชนเฟิงลี่ คนเหล่านี้ถูกกระตุ้นโดยคำกล่าวของชินเฟิง อันที่จริงแล้วเนื่องจากเมืองหานล่มสลาย คนยากจนส่วนใหญ่ที่รอดมาได้เลยกลายเป็นไร้ที่อยู่และเกิดความคิดว่าจะย้ายไปยังสถานชุมชนแห่งใหม่อยู่เหมือนกัน แต่ทุ่งร่าน่ะอันตราย ดังนั้นเลยมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถพาครอบครัวตัวเองออกไปยังสถานชุมชนอื่นได้ ตรงกันข้ามหากไปตามคำขอของฉินเฟิง พวกเขาย่อมถูกคุ้มครองระหว่างการเดินทางอย่างไม่ต้องสงสัย ฉินเฟิงได้มอบแสงสว่างใหม่ให้แก่พวกเขา และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ทั้งหมดตระหนักดีว่าฉินเฟิงทรงพลังเพียงใด มิสเตอร์ฉินเป็นผู้ใช้ ability ดังนั้นความสำเร็จในอนาคตของเขาย่อมไม่เลวร้ายอย่างแน่นอน มีผู้นำแบบนี้ ผู้นำที่สามารถปกป้องพวกเราได้ เขาดีกว่าชิเทียนไฮเป็นไหนๆหลิวเซินซานก็ตามไปด้วย ฉะนั้นคนสวยอย่างหัวหน้าหลิวคงไปด้วยเหมือนกัน สถานชุมชนแห่งใหม่จะต้องดีกว่าที่เก่าแน่นอน ฝูงชนเกิดความคิดเช่นนี้ เลยตัดสินใจติดตามฉินเฟิงไป เนื่องจากผู้ร่วมขบวนมีมากเกินไป ระหว่างทางบางจุดในทุ่งรา ฉินเฟิงเลยจำเป็นต้องพาพวกเขาอ้อม และบางครั้งก็ให้ไปหลีรับหน้าที่ป้องกัน ปลดปล่อยกลิ่นอายออกมา สัตว์ร้ายที่มีจมูกไวต่อกลิ่นอาย จึงไม่กล้าโจมตีขบวนรถยนต์ การเดินทางเลยเป็นไปอย่างราบรื่น หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ในที่สุด ฉินเฟิงก็กลับมาถึงสถานชุมชนเฟิงหลี เวลานี้สถานชุมชนเฟิงหลีกำลังเร่งก่อสร้าง เนื่องจากการรุกรานของสิ่งมีชีวิตต่างมิติ วัสดุก่อสร้างจึงเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตเป็นอย่างมาก ตัวอย่างเช่น มีการเติมเมือกของแมลงลงในปูนซีเมนต์ เพื่อเสริมความแน่นของปูน และแห้งได้เร็วขึ้น วัสดุก่อสร้างต่างๆ ได้รับการปรับปรุงใหม่ มีบทบาทที่ใหญ่กว่าเดิม อย่างอาคารสูง สิบ ชั้น มันสามารถสร้างได้เร็วสุด โดยใช้เวลาแค่หนึ่งเดือน นั่นหมายความว่าสำหรับสถานที่ชุมชน หากมีกำลังคนมากพอ มันอาจเป็นรูปเป็นร่างได้ภายในครึ่งปี เมื่อฉินเฟิงกลับมาถึง ซูซิงฝูก็ออกมาทักทายเขา ไม่ได้เจอกันเพียงครึ่งเดือน ซูซิงฝูก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่ฉินเฟิงกลับกลายเป็นลึกลับไม่อาจคาดหยั่ง ผู้ว่าการ คุณกลับมาแล้ว หายไปเที่ยวตั้งครึ่งเดือน คุณนี่แอบขี้เกียจเหมือนกันนะ ตำแหน่งผู้ว่าการโดยปกติแล้วจะออกให้ตามที่เมืองเฉิงหยางเห็นว่าเหมาะสม โดยปกติก็จะมี สถานที่ชุมชนเหนือใต้ออกและตกเป็นสถานชุมชนที่แข็งแกร่งที่สุดของเมืองเฉิงหยางผู้นำชุมชนเลยได้รับตำแหน่งนี้ในความเป็นจริงแล้วก็ยังมีเขตอื่นๆที่อยู่ถัดออกไปเหมือนกันแต่เนื่องจากมันอยู่ไกลจากเมืองเฉิงหยางดังนั้นผู้นำเมืองเลยไม่ได้รับตำแหน่งนี้สรุปง่ายๆว่าเมืองอื่นๆจะมีสถานะคล้ายคลึงกับเมืองหานนั่นเอง แต่สถานชุมชนของฉินเฟิงไม่ได้อยู่ไกลถึงขนาดนั้นและปัจจุบันก็มีเส้นทางสาธารณะแล้วที่นี่เลยกลายเป็นเขตใหม่และผู้ว่าการเขตเฟิงหลี แน่นอนว่าต้องเป็นฉินเฟิง ขอขอโทษจริงๆผมสร้างปัญหาให้คุณซะแล้วแต่น่ากลัวว่าจากนี้ไปคุณคงยุ่งมากกว่าเดิมฉินเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้มหลังจากทักทายกันเล็กๆน้อยๆทั้งสองก็บอกเล่าถึงสถานการณ์ทางฝั่งตนที่เกิดขึ้นฉินเฟิงมอบพลเมืองหกร้อยคนให้แก่ซูซิงฝูปล่อยให้เขาจัดการท่ามกลางคนใหม่ฉินเฟิงฝากให้ดูแลหลิวเซินซานและครอบครัวเป็นพิเศษจากนั้นฉินเฟิงก็นำคนใส่รถบัสสามคันมุ่งหน้าสู่สถานชุมชนทางตอนเหนือข้างในรถมีเด็กกำพร้าอยู่กว่าหนึ่งร้อยคนกลุ่มวัยรุ่นสาวจำนวนหนึ่งและสมาชิกกลุ่มแรกๆที่ร่วมฝ่าวงล้อมไปด้วยกันอย่างแม่และลูกที่ยอมเอาเทปกาวปิดปากตามคำสั่งของฉินเฟิง คนเหล่านี้ได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากฉินเฟิงณประตูทางเข้าเมืองเมื่อเห็นว่ามีรถศึกสามคันตรงเข้ามามันก็ถูกทหารรักษาการหยุดเอาไว้ทันที ลงมาแล้วรับการตรวจสอบซะ นี่คือหน้าที่ของกองทหารเป็นกระบวนการในการป้องกันสถานชุมชนเฉิงเป่ยเพราะหากจู่ๆก็ปรากฏกลุ่มคนจำนวนมากมายเดินทางเข้าเมืองอย่างกระทันหันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะอนุญาตให้ผ่าน เพราะใครจะรู้บางทีบนตัวผู้มาเยือนอาจจะมีไวรัสหรือปรสิตปนเปื้อนอยู่ก็ได้แบบนั้นมีแนวโน้มว่าจะเป็นอันตรายคุกคามต่อคนภายในเมืองฉินเฟิงผลักประตูรถ ลงจากรถ แต่เขายังไม่ทันจะได้พูดดวงตาของคนที่อยู่ตรงข้ามก็เปล่งประกายด้วยความประหลาดใจฉินไม่สิทำความเคารพท่านผู้ว่าการฉินเขาจำรูปลักษณ์ของฉินเฟิงได้และโค้งคำนับลงทันทีฉินเฟิงเองก็พระตกใจก่อนจะย้อนนึกไปถึงเหตุการณ์บนเทือกเขาพ่อแม่ลูกเมื่อไม่นานมานี้ ที่เจิงหยางพูดเรื่องโฆษณาชวนเชื่ออะไรสักอย่างกับเขาตรงจุดนี้เองที่น่าจะทำให้ทหารจดจำเขาได้ยังไงก็ตามโฆษณาที่ว่าก็คงจะเหมือนกับดาบสองคมเพราะแม้ในสายตาคนอื่นๆเขาจะกลายเป็นวีรบุรุษและถูกเรียกว่าผู้ว่าการแต่ท้ายที่สุดแล้วหลังจากรอยแยกมิติปิดลงเวลามันก็ผ่านไปแค่ครึ่งเดือนเท่านั้น ผู้คนเลยยังกังวลว่าอาจมีโรคระบาดหลงเหลืออยู่และไม่ยินยอมให้คนนอกเข้าเมืองไปง่ายๆสวัสดีคนพวกนี้คือเด็กกำพร้าที่ผมพากลับมาจากเมืองหานตั้งใจว่าจะไปส่งที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของเมืองน่ะ นี่ทหารรักษาการลังเลแต่สุดท้ายกัดฟันกล่าวถ้าอย่างนั้นเชิญผู้ว่าการฉินเข้าไปได้ส่วนคนพวกนี้ทางเราจะแจ้งหน่วยแพทย์ให้มาดำเนินการตรวจสอบร่างกายในภายหลังและฉีดยาปฏิชีวนะให้ ขอบคุณ ไม่จำเป็นต้องสุภาพหรอกผู้ว่าการฉินนี่คือสิ่งที่พวกเราควรทำทหารรักษาการส่งสัญญาณมือให้เปิดประตูฉินเฟิงกลับขึ้นรถและขับเข้าไปในสถานชุมชนภายในสถานชุมชนเฉิงเป่ยแน่นอนว่าเจริญกว่าเมืองหานและเนื่องจากมันอยู่ใกล้กับเมืองเฉิงหยางมากเกินไปไกลจนชนิดเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่รอบนอกดังนั้นเลยได้รับอานิสงส์จากเมืองเฉิงหยางพลอยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกันสิ่งปลูกสร้างสูงตระหง่านผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาด้วยเครื่องแต่งกายสีสันเฉิดฉายผู้ใช้พลังที่ไม่สามารถพบเจอได้บ่อยๆในเมืองหานเดินให้ว่อนอยู่ทุกที่มีแม้กระทั่งเด็กหลายคนที่กำลังไปโรงเรียนด้วยความสุข ทั้งหมดขับผ่านย่านการค้าปรากฏตึกสูงที่ภายนอกตึกติดตั้งไว้ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่สู่สายตาและมันกำลังฉายวิดีโออยู่ในวิดีโอนี้กำลังฉายภาพฉินเฟิงที่กุมมีดกษัตริย์ครามในมือของเขาโบกสะบัดห้ำหั่นกับซากศพเลเวล F และสามารถตัดหัวซากศพ เพลิงลงได้ในที่สุดเนื่องจากมีโดรนถ่ายภาพจากบนท้องฟ้าดังนั้นภาพที่ออกมาจึงสมบูรณ์แบบมันยอดเยี่ยมอย่างหาที่ใดเปรียบ ระหว่างออกอากาศข้อความที่ให้ความรู้สึกน่าทึ่งกินใจก็ปรากฏขึ้นวีรบุรุษไม่เคยใช้วันเวลาไปเปล่าๆบนท้องถนนวีรบุรุษยืนหยัดอยู่ท่ามกลางสนามรบตลอดเวลาวีรบุรุษคือคนที่กล้าหาญและทุ่มเทเพื่อผู้คนวีรบุรุษจะอยู่เคียงข้างกับพวกคุณเสมอไป นี่น่าจะเป็นวิดีโอโปรโมทที่เจิงหยางกล่าวไว้ในตอนต้นแม้ในวิดีโอนี้จะไม่ได้เรียกฉินเฟิงว่าเป็นวีรบุรุษออกมาตรงๆแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทุกคนที่ดูมันย่อมเข้าใจว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างการปราบปรามกองทัพซากศพบนภูเขาแม่และฉินเฟิงนั่นแหละคือวีรบุรุษไม่เพียงแค่นั้นแต่ผลลัพธ์ยังกลายเป็นว่าเขาได้ขึ้นเป็นผู้นำสถานชุมชนแห่งใหม่หลังจากนั้นภาพหน้าจอก็เปลี่ยนไปมันเป็นภาพของฉินเฟิงอีกครั้งซึ่งไม่รู้ว่าถูกถ่ายเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ในวิดีโอเป็นฉินเฟิงที่กำลังหันหลัง ยืนหยัดอยู่บนปลายยอดภูเขาสูงขณะเดียวกันก็กุมมือของไปหลีเมื่อมองออกไปยังขอบฟ้าที่ตะวันกำลังลาลับ ต่อมาตัวหนังสือขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นสถานชุมชนเฟิงหลีกำลังเฝ้ารอให้ทุกให้คุณไปสัมผัสหลังจากดูจนจบสีหน้าของฉินเฟิงก็กลายเป็นดำคล้ำ โฆษณาฉากนี้จะต้องเป็นซูซิงฝูที่แอบถ่ายเอาไว้ในตอนนั้นแน่ๆ แถมยังใส่รูปของไปหลีลงไปอีก ที่สำคัญอีกฝ่ายไม่ได้ขอเขาก่อน พอชินเฟิงจินตนาการว่ามีคนจำนวนมากได้เห็นรูปลักษณ์ของไปหลี เขาก็เริ่มกลายเป็นอารมณ์เสีย เพราะจิ้งจอกน้อยเป็นของเขาคนเดียว ในขณะที่สีหน้าของชินเฟิงมืดครึ้ม คนอื่นๆที่อยู่ในรถ กายตกตะลึงโดยสิ้นเชิง แม้พวกเขาจะทราบว่าชินเฟิงน่ะทรงพลัง แต่การที่สามารถปรากฏตัวขึ้นบนหน้าจอขนาดใหญ่ได้ มันให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง แตกต่างออกไปอย่างเห็นได้ชัด นั่นมิสเตอร์ชิน ลูกพี่ร้ายกาจจริงๆ ถึงขั้นมีภาพตัวเองฉายบนจอตึก ที่แท้มิสปายหลีก็เป็นดาราดังหรอกเหรอ ออกถ่ายรูปกับเธอจังเลย ช่วงเวลานั้นฟงเฉินเริ่มรู้สึกขึ้นมาอีกครั้งว่าชินเฟิงเป็นคนที่ไม่สามารถคาดหยั่งได้จริงๆ ชินเฟิงที่ตกอยู่ภายใต้สายตาและสถานการณ์นี้ถึงกลับไร้คำจะกล่าว